กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็นำแบบบ้านอีกแบบหนึ่งมาฝากท่านผู้ชมเนาะจ้า สำหรับแบบบ้านแบบนี้ก็เป็นบ้านพักของทางร้านลุงหาร ล็อกที่หนึ่ง มีท่านผู้ชมสนใจเข้ามาบอกว่าขับรถผ่านมามองเห็น น่าสนใจดี ก็ได้บอกท่านผู้ชมไปว่า เป็นบ้านพักเนาะ ได้มาสอบถามกับทางร้าน ทางร้านว่าถ้าท่านผู้ชมมักแบบนี้ก็สามารถเฮ็ดให้ได้จ้า ก็เลยถ่ายแบบบ้านแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเพื่อมี ท่านใดสนใจเนาะ เพื่อ เพื่อมีลูกค้าของลุงหารสนใจ หรือว่าท่านผู้ชม ก็สามารถเบิ่งแบบไปนำกันจ้า นี่ล่ะแบบ ประมาณโมเดิร์นเนาะ เหมาะกับการเฮ็ดเปิดร้านขายของจ้า เฮ็ดร้านกาแฟหรือว่า ร้านหยังก็ได้เนาะ ตามความเหมาะสม มีขนาด หกคูณเจ็ด เมตร อันนี้คือด้านข้างเนาะจ้ะเนาะ มุมขวามือนี่ ฝั่งขวามือด้านหน้าขวามือนี่คือเป็นด้านหน้า กว้างหก ยาวเจ็ด มีบันไดขึ้นได้สองฝั่ง หรือว่าเราอยากออกแบบ ปรับแก้ก็ได้จ้า ตามความเหมาะสมเนาะ แต่ว่านี่ก็คือเป็นแบบอีกแบบหนึ่งที่นำมาฝาก เหมาะกับร้านค้า เปิดร้านขายน้ำขายกาแฟก็ได้ เหมาะคือกันจ้าสำหรับแบบนี้ มีท่านผู้ชม ทักเข้ามาเนาะ ก็เลยจัดให้ เพราะว่าทางร้านก็ว่า ถ่ายเป็นแบบได้คือกัน เพราะว่าทางร้านก็สามารถเฮ็ดได้ตามออเดอร์ ตามสั่ง ถ้าสนใจแบบนี้ก็เฮ็ดให้ได้คือกัน ก็เป็นบ้านทรงเตี้ย สำหรับบ้านทรงเตี้ยนี่ก็ บ่มีเหล็กฉากยึดพื้นให้เนาะจ้ะเนาะ ก็วางแบบนี้เลย วางบนพื้นปูน สำหรับบ้านน็อคดาวน์นี่คือบ่ได้ฝังดิน สำหรับเสานี่เปลี่ยนได้บ่ จากเสาไม้เป็นเสาปูนได้บ่ ก็คือได้จ้า บ่อยากได้เสาไม้ก็เปลี่ยนเป็นเสาปูนได้ หรือว่าอยากยกสูงก็ได้ ยกสูงเป็นเสาปูนหรือเสาไม้ก็ได้เบิดตามเราสั่งเลย ตามความชอบของเรา เราสามารถสั่งได้ นี่ก็เป็นบันไดทางขึ้น บันไดก็คือกันทั้งสองฝั่ง ผู้ซอยน้อยมาคือเก่าเนาะจ้าเนาะ ช่วงปิดเทอม สำหรับบ้านนี่ข้างๆคือเป็นระเบียง พร้อมม้านั่ง บันไดขึ้นได้สองทาง ออกแบบมาเหมาะกับร้านค้าเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าบ้านพักเป็นสำนักงานเล็กๆ ทางร้านเพิ่นก็ห้อยไม้ประดับอย่างสวยงามจ้า เบิ่งแล้วสบายตา เย็นตา เย็นใจดี ม้านั่งยาวโอโถงเลย สำหรับระเบียงด้านข้างนี่ก็มีขนาด สามคูณเจ็ด เมตร เบิ่งแบบรอบๆไปนำกัน เพื่อท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากเอาไปเฮ็ดร้านขายน้ำขายกาแฟ ก็เหมาะอีกหลังหนึ่ง หกคูณเจ็ด เมตร อยู่ในราคา สี่แสน บาท ใครสนใจก็สามารถต่อรองคุยกับทางร้านได้โดยตรงนะจ๊ะเนาะ ตามเบอร์โทรที่แนบให้ เข้าไปเบิ่งภายในตัวห้องเลยจ้า ประตูนี่ก็เป็นแบบบานเลื่อน ส่วนมากบ้านหลังนี้ก็คือเน้นกระจกเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเป็นสำนักงานที่พักของทางร้าน ถ้าเราอยากได้แบบนี้ออกแบบให้เป็นแบบบ้านอยู่ได้ก็ได้จ้า เพิ่มห้องน้ำห้องครัว เพิ่มห้องนอนก็ได้คือกัน สามารถเพิ่มเติมได้ นี่ก็เป็นภายในห้องเก็บของ เฮ็ดห้องห้องหนึ่ง ส่วนทางนี้ก็โล่ง รวมห้องนี้กับพื้นที่โล่งก็สามคูณเจ็ดเมตร ฝ้าก็เป็นฝ้ายิปซัม ภายในก็บุด้วยไม้ ประมาณนี้ล่ะจ้า กระจกก็สีสันสดใสเนาะจ้าเนาะ การจัดส่งก็ส่งฟรีในภาคอีสาน ภาคอื่นๆก็แนะนำคุยกับทางร้านเนาะจ้าเนาะ ทางร้านก็ส่งทั่วประเทศไทย คุยกับทางร้านจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนกว่า ทางร้านมีแบบผ่อนบ่ ทางร้านบ่รับผ่อนเนาะจ้า มีแต่รับเงินสด คือจ่ายตอนมัดจำ แล้วก็จ่ายตอนส่งมอบทั้งเบิด จ่ายอยู่สองรอบเนาะ ถ้าอยากได้บ้านนี่ ประมาณนี้นี่ใช้เวลาโดนบ่ ประมาณนี้ก็ใช้เวลาบ่เกินหนึ่งเดือนจ้า ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ ถ้าหลังใหญ่ก็ประมาณสองเดือน หลังน้อยกว่านี้ก็บ่เกินหนึ่งเดือน สำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทางร้านโดยตรงเนาะจ้าเนาะ ตามเบอร์ที่แนบให้ มีนามบัตรของทางร้านให้อยู่ท้ายคลิป หรือว่าไผฟังคำบรรยายบ่ทันก็สามารถไปเบิ่งในรายละเอียดใต้คลิปได้ กดชื่อคลิปสังเกตใต้คลิป ก็จะมีรายละเอียดของบ้านที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อย สามารถเข้าไปเบิ่งได้จ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุข สวัสดีจ้า